ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sabbe sattā sukhī
attānaṃ pariharantu.
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้ง
ปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จง
พ้นจากทุกข์ทั้งมวล
Sabbe
sattā
sampattīto mā
vigacchantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้พลัดพรากสมบัติอันตนได้แล้ว Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā
kammayoni
kammabandhu kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป
57. Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se.
Puññāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamānakā.
Anantappamāṇakā. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino. คือสัตว์เป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ
เช่นมารดา
บิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี
สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี
Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ te bhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่
มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์
กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี Ñātaṃ ye pattidānaṃ me anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ ม Adinnānapuññānaṃ anumodanahetunā,
sabbe
sattā sadā hontu averā sukhajīvino. Khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นสุขทุกเมื่อ จงถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด